แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้ทั่วประเทศเลยนะคะคุณผู้ชมล่าสุดค่ะคุณพิชัยมีการสั่งการเร่งด่วนนะคะในส่วนของการช่วยเหลือรายละ สามพัน บาทใครบ้างได้รับสิทธิ์และถือว่าเป็นข่าวดีเลยค่ะคุณผู้ชมที่นันจะนำเรียนให้กับคุณผู้ชมทราบในวันนี้สองกลุ่มนี้นะคะได้รับสิทธิ์อย่างไรและในส่วนของการช่วยเหลือวงเงินนะคะที่จะให้สิทธิ์ครั้งนี้อยู่ที่ สามพัน บาทต่อคนต่อรายเป็นสิทธิ์อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศค่ะอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ
ให้ทำไปแล้วว่าตอนช่วงเนี้ยช่วงที่เรากำลังคำนวณใหม่จริงๆเขาคำนวณเสร็จไปเยอะแล้วล่ะแต่จะเอาให้เสร็จให้หมดเนี่ยเขาก็คาดว่าน่าจะเสร็จประมาณสัก ต้นกรกฎาคมนะ
อืม
อันนี้เมื่อเสร็จหมดแล้วเนี่ยก็แปลว่าอะไรครับเราก็ต้องทำสามสี่เรื่อง
อืม
เรื่องที่หนึ่งก็คือว่า คนที่เรารู้ว่าจ่ายเกินเนี่ยตอนนี้รู้ละสองสามแสนบัญชีเนี่ย
อืม
ตอนนี้ปัญหาคือส่งทั้ง เอส เอ็ม เอส ทั้งโทรเนี่ยนะให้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 มารับรู้แล้วรับเงินคืน เพราะว่าพวกนี้ต้องมาทำ เค วาย ซี ด้วยเนี่ยว่าเป็นตัวตนได้นะอันนี้คืนเรื่องเรื่องถัดมาก็คือว่าช่วงนี้มาให้ฟ้อง
อืม
ถ้าจะมีก็เฉพาะเก่าอยู่ไม่กี่ร้อยคนที่ไม่งั้นเดี๋ยวจะขาดอายุความนะก็ก็ไม่ให้ฟ้องนะครับจนเคลียร์ให้เรียบร้อย อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าช่วงที่เขายังไม่ไม่รู้ยอดเนี่ยเขาก็เลยขอเก็บไปก่อนที่เมไปเวียน สามพัน บาทนะต่อเดือนผมก็บอกว่าก็ไหนๆมันก็จะรู้แล้วรอให้มันนิ่งก่อนละกันก็เลยว่าให้เขาเวียนออกไปว่านะถ้ายังไม่เสร็จนะตอนนี้ก็ก็ก็ชะลอการเก็บหยุดการเก็บแล้วก่อน
อ่า
นะครับแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวก็อีกเดือนสองเดือนเสร็จเราก็มาเริ่มใหม่เรียกเข้ามาทุกคนรู้ยอดตัวเองก็จะได้เรียบร้อยนะครับเรื่องนี้สำหรับกยศ.
อืม
อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีคำสั่งเร่งด่วนให้ทางกยศชะลอหักเงิน สามพัน สำหรับผู้กู้ยืมค่ะรอคำนวณปรับปรุงยอดหนี้ใหม่เสร็จก่อนนะคะค่อยมาพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งค่ะก็ได้รับการยืนยันจากคุณพิชัยชุนหวิชระรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะมีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการปรับปรุงระบบหนี้ของกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศค่ะว่าการคำนวณการปรับปรุงยอดหนี้ใหม่นะคะใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในต้นเดือนกรกฎาคมนี้ซึ่งจะมีการดำเนินการถึงสามเรื่องหลักได้แก่ค่ะ หนึ่ง ชะลอการเรียกเก็บเงินรายเดือน สามพัน บาทให้กับผู้กู้ยืมถือว่าเป็นข่าวดีค่ะจนกว่าจะมีการคำนวณปรับปรุงยอดหนี้ใหม่นะคะและจะแล้วเสร็จนะคะก็จะให้กลับมาพิจารณาใหม่ว่าจะคำนวณอย่างไรและแบบไหนในลำดับต่อไปค่ะสองก็คือการคืนเงินให้กับผู้กู้ที่จ่ายเงินเกินนะคะซึ่งพบอยู่ประมาณ สองถึงสามแสนบัญชีค่ะคุณผู้ชมต้องผ่านการยืนยันตัวตนในส่วนที่จะต้องเร่งติดต่อนะคะแล้วก็ทั้งการส่งข้อความผ่าน เอส เอ็ม เอส หรือว่าโทรศัพท์โทรศัพท์หานะคะเพื่อให้ผู้กู้นะคะมาติดต่อขอรับเงินคืนโดยกระบวนการตรงนี้จะต้องมีการยืนยันตัวตนด้วยระบบ เค วาย ซี ด้วยนะคะและนอกจากนี้ค่ะทำให้ระงับการฟ้องร้องออกไปก่อนโดยให้เร่งดำเนินการในส่วนที่จะต้องทำนะคะให้เรียบร้อยก่อนส่วนถ้าจะมีการฟ้องร้องก็เป็นเรื่องเก่าจำนวนไม่กี่ร้อยคดีที่ส่วนใหญ่เป็นคดีที่ขาดอายุความนั่นเองค่ะเอาละค่ะถือว่าเป็นข่าวดีคุณพิชัยสั่งการเร่งด่วนให้ทางกยศนะคะชะลอการหักวงเงิน สามพัน บาทของผู้กู้ยืมรอคำนวณปรับปรุงยอดหนี้ใหม่ให้แล้วเสร็จก่อนค่อยมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งยินดีกับพี่น้องประชาชนในกลุ่มกยศทั่วประเทศด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ